สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนเย็นวันศุกร์ นะครับ วันนี้พาเด็กๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหลืองหางขาวห้าพระองค์นะครับ มากินหญ้านะครับ สุ่มต่อไป อันนี้น่าจะเป็นเทาทองนะครับ เทาทองนะครับ เทาทอง เอานี้สุ่มนี้น่าจะเป็นเหลืองหางขาวนะครับ แล้วก็เหลืองหางขาวอีกสุ่มหนึ่งนะครับพาเด็กๆมากินหญ้า ไก่เหลืองหางขาวห้าพระองค์โนนแดงฟาร์มนะครับ ตอนนี้ได้ หลายสายพันธุ์แล้วนะครับ เริ่มสะสม มีเทาทอง มีดอกหมาก มีชีนะครับ แต่วันนี้พาเด็กๆเหลืองหางขาว ห้าพระองค์นะครับหัวขาวๆเทาทองนะครับ เทาทอง แล้วก็ นี่ก็เหลืองหางขาวเหลืองหางขาวนะครับ